ค่ะสวัสดีค่ะสวยๆงามๆสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ด้านหลังนะคะ
แต่ก็วันนี้ครับเราเนี่ยผมเนี่ย พอลำแดงเนี่ยเราได้มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเป็นแกนนำที่ใช้ในการขับเคลื่อนนะครับในการก่อตั้ง โรงเรียนผู้สูงอายุของตำบลลำแดง รุ่นใครบ้างครับอยู่รุ่นที่1ถึงรุ่นที่4ถึงมารุ่นที่5เขาเปลี่ยนไปเลยนะครับนะ เปลี่ยนได้ครับพอเทศบาลนครสงขลาเนี่ยประชากรก็มากนะครับผู้สูงอายุก็มากแต่ว่าของลำแดงเนี่ยเราเปิดรุ่นที่จบไปแล้วนะครับเมื่อวันที่27กรกฎาคมเนี่ยเป็นรุ่นที่7แต่ว่าของเราครับคนเก่าบางคนเขาก็ออกนะครับบางคนเขาก็ติดใจเขาก็อยากอยู่ลาวเรามาอยู่แต่ว่าบางคนเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เขาก็เข้ามา ของที่ลำแดงนะครับเราจะรับอายุตั้งแต่55ปี เหมือนกันมาในสามปีนี้นะมีแค่ครับ เขาถามว่าทำไมรับ55ปีนะครับเราก็มีคำตอบว่า55ปีเนี่ยมันไม่ใช่ผู้สูงอายุแต่ว่ามันเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับในการจะเข้าเป็นผู้สูงอายุ บางครั้งเนี่ยถ้าเราหลับ60ปีทันทีเนี่ยบางทีเขาอาจปรับตัวไม่ทันนะครับแต่ว่าเมื่อ55ปีเข้ามาเนี่ยเขาอาจปรับตัวทันเลยก็จะใช้ชีวิตนะครับในวัยผู้สูงอายุได้มากมาย พอผู้สูงอายุเนี่ยครับมันต้องดูแลนะครับนะต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับพออะไรครับพอผู้สูงอายุเนี่ย หนึ่ง เอาแต่ใจตัวเองนะครับนะ อะไรไม่ได้ตามใจเนี่ยก็ไม่พอใจเลยนะครับแต่ก็ต้องการให้ลูกหลานเนี่ยเขาเข้าใจ นะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามาเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยสิ่งเหล่านี้ครับจะไม่เกิดกับผู้สูงอายุแล้ว นะครับอย่างน้อยเรามีเพื่อนเรามีสังคมเรามีเพื่อนฝูงนะครับมีงานมีการอะไร แต่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวสักครู่นะครับให้ทุกท่านเนี่ยทำภารกิจก่อนห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับห้องน้ำอยู่ด้านคน เรื่องทรัพยากรเรื่องงบประมาณเนี่ย มีมากกว่าตำบลลำแดงเนี่ยไล่ข่าว วันก่อน ล่าสุดครับผมขอความอนุเคราะห์ล่าง พาผู้สูงอายุตำบลลำแดงนะครับไป ขึ้นลานล่างที่เทศบาลนครสงขลาก็พาไปชมนะครับชมพญานาค ชมเมืองสงขลาไปลงสีแดงนะครับไปเปิดหูเปิดตา ผู้สูงอายุของผมนะครับสมมติถ้าไปออกนอกพื้นที่เนี่ย สีหน้าขาตาเนี่ยเขาจะเมื่อดวงตามันจะมีความสุขนะครับมีความสุขความสนุกสนานพอบางคนครับเราไม่ใช่ว่าแรงมานะครับนะบางคนเนี่ยอยู่ลำแดงลูกหลานไม่พาไปไหน นะครับเขาทำหน้า ทำแต่หน้าอย่างเดียวครับทำแต่หน้าเนี่ยอาชีพวิถีชีวิตเขานะครับเขาไม่เคยได้ไปไหนแต่ว่าพอได้ออกนอกพื้นที่สักครั้งเนี่ยความสุขเนี่ยมันลังออกมาเลยครับทางดวงตาเห็นได้ชัดเจน นะครับแล้วก็ของลำแดงนะครับโรงเรียนผู้สูงอายุแต่ละรุ่นเนี่ยเราจะพาออกนอกสถานที่หนึ่งครั้ง นะครับพาเอาหมอรถบัสแต่ว่าของเราไม่รวยเหมือนเทศบาลนครสงขลานะเพราะเราไปรถบัสลมนะครับนะไปเช้าเย็นกลับนะครับเทศบาลนครสงขลาไม่ได้ของงบประมาณของหมานะครับนะก็ไม่ได้ล่าสุดก็ไปปัตตาลุงนะครับไปแก่ๆครับไปปัตตาลุงไปนคร วันก่อนที่กับพาไปสะเดา ไปดูไดโนเสาร์ตรงนั้นไดโนเสาร์ไหม เดินกันหัวโลกหัวหลอดไหม <laughs> มันอยู่ไกลนะครับก็พาผู้สูงอายุไปเปิดหูเปิดตาครับอย่างน้อยก็ได้สบายใจนะครับมีงานดีใน แต่ว่าลำแดงนะครับณวันนี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะมองผู้สูงอายุเนี่ยเป็นภาระของสังคม แต่ว่าที่ลำแดงเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยเป็นคนขับเคลื่อนตำบลทั้งหมด มีงานมีการอะไรครับเราต้องพึ่งผู้สูงอายุ เหมือนชมรมผู้สูงอายุเนี่ยครับเหมือนโรงเรียนเนี่ยสมมติถ้าเทศบาลนครสงขลาจัดงานผมเชื่อว่ากลุ่มเป้าหมายเลยก็คือนักเรียนต้องไปให้ความร่วมมือไปให้กำลังใจและภาพมันจะออกมาดี ตำบลลำแดงเหมือนกันครับพอมีงานมีการทุกอย่างเนี่ย นักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยผ่านไม่ได้ นะครับตอดทิ้นตอดผ้าป่า งานแข่งขันกีฬาเลยนักเรียนผู้สูงอายุจะเข้าติดทุกงานนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นก็เรียกการ ใช้ชีวิตนะครับช่วงบั้นปลายให้เกิดประโยชน์สูงสุด ของกับตัวเราเอง นะครับเดี๋ยวสักเดี๋ยวนั้นอย่างผมนะทิปนะครับแล้วก็มาทำงานที่อบต.ลำแดงนะครับช่วงนั้นก็ทำงานนะครับก็ขับรถนะครับจากวชิราซอย10เนี่ยมาลำแดงไปกลับอยู่ครับขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับถึงก็นั่งคิดอยู่นานว่าทำปือดีใช่ไหม ถ้าเราไม่เดินทางไปเนี่ยประหยัดมันนะครับนะความปลอดภัยในชีวิตก็เลยคิดห้าเมียที่ลำแดงนะครับ คิดห้าเมียลำแดงคือไม่เดินทางไปนะครับก็ได้ตามแผนกับวางแผนทุกอย่าง นะครับถ้าไปที่อื่นก็ย้ายไปห้าเมียอื่นนะครับ <laughs> อันนี้เล่นนะ ผมก็ใช้ชีวิตเด็กๆก็เล่นอยู่ที่วัดกีฬานะครับก็ถือว่าสร้างความสุขนะครับ นี่รู้จักกันหมดหรือไม่ครับนี่ ไม่ที่ ของผมเนี่ย รู้จักกันหมดนะครับเวลาไปงานไปการอะไรพอบางที่อาจจะเป็นชุมชนเรามันแคบมันเล็กไปเหมือนชุมชนในเมืองชุมชนในเมืองคนมันมากเทศบาลนครสงขลานี่ประชากรสักแสนได้ไหมมัน ไปถึงนะประมาณ 6-7 หมื่น นะครับของลำแดงครับ ตามทะเบียนราษฎร์นะครับนะ 2,707 คน นะครับฉะนั้นมันก็รู้จักกันมันจะเป็นพี่น้องกันเพียงในเครือญาติ นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ดีก็คือของโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยพอได้มาทำกิจกรรมรวมกันเนี่ยมันเกิดความรักความสามัคคีหลายๆอย่าง ของเราเนี่ยมันมีกฎหนึ่งนะครับว่าตอนมาเรียนทุกวันที่มาเรียนเนี่ยเราจะเก็บเบี้ยคนละ10 บาท ทีนี้มีไหม10 บาทมันจะมีกระบวนการขั้นตอนทำไม10 บาทเราเก็บทุกคนเลยคนที่มาเรียนยอดปุกยอดใส่กลอง10 บาท10 บาท10 บาทนี้ครับเราจะเอาไปจัด สวัสดิการให้กับนักเรียน กรณีนักเรียนนะครับเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลเราก็ พาแกนนำนะครับซื้อของที่ระลึกไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลหรือว่าเยี่ยมที่บ้าน กรณี ญาตินะครับสมาชิกในครอบครัวนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุที่อยู่ในครอบครัวนะครับนะเสียชีวิต เราจะเป็นเจ้าภาพในงานศพ1 คืน และก็ พวงหรีด1 พวง ถ้างานไหนไม่เอาเป็นเจ้าภาพนะครับจะให้เราไปทำขนมเป็นขนมโคนะครับในงบไม่เกิน 1,000 บาทเราก็ได้นะครับพอดูวันนี้เนี่ย มันจะเกิดความรักความสามัคคี ของลำแดงนะครับโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยเราจะจัดประมาณ8 เดือน แต่ว่าของที่เทศบาลนคร สงขลาเนี่ยผมจะได้เรียนประมาณ4 เดือน 3 เดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยา
เรียน ถ้าเราเริ่มเรียนกันวันที่ 17 มิถุนาค่ะครั้งแรก
มิถุนาสิ้นสุด30
สิ้นสุด 23 กันยาอาทิตย์หน้าค่ะรับเด็กค่ะ
ประมาณ4 เดือนนะครับ4 เดือนแต่ว่าของผมเนี่ย8 เดือนมันระยะยาวนะครับระยะยาวมันจะความ ผูกพันมันจะมากกว่านะครับแต่ว่าที่นี้เนี่ยมันตรงกับวันอาทิตย์นะครับนะ วันเอาไม่ใช่มันตรงกับวันของที่เทศบาลนครสงขลาเนี่ยตรงกับวันอังคาร ของผมเนี่ยตรงกับวันอาทิตย์ แหลกเริ่มเดิมที่นะครับตอนทำประชาคมไม่ไหมนะครับว่าเราจะจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยเชิญผู้สูงอายุทางตำบลมาทำประชาคมกันว่าจะจัดตั้งโรงเรียน ผมก็พยายามให้เป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเพราะอะไรครับ พอเสาร์อาทิตย์พวกข้าราชการเนี่ยได้พักผ่อนบ้างและคนที่ทำงานอบตได้พักผ่อนบ้างแต่ว่าเมื่อผู้สูงอายุก็ยกมือนะครับ ทางลอยว่าเป็นวันอาทิตย์ เราก็ต้องเป็นวันอาทิตย์ นะครับก็ถือว่าได้สร้างความสุขกันก็เป็นวันอาทิตย์ตลอดมาเพราะเรานี่เริ่มตั้งแต่เดือน มิถุนายน 2561 นะครับ เดือน8 เดือนนะครับ8 เดือนเรียน8 เดือนงบประมาณปีหนึ่งประมาณ 86,000 บาท นะครับ 86,000 บาทนี่เทียบกับเทศบาลนครสงขลาไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่า 86,000 บาทเนี่ยของเรานะครับอันนี้ผมเกริ่นนำไปก่อนเดี๋ยวผมจะมี PowerPoint ใช่ภาพไปสักนิดนึงไอ้ดูนิดนึงนะขอให้ภาพมันว่าน้องบ่าวนี้มารุนนกไหมนะ 86,000 บาทนี่ครับเราจะมีนะครับหนึ่งขาเสื้อเนี่ยเราเป็นเสื้อทีมเลยเหมือนมันนี่ รุ่นที่หนึ่งเนี่ยครับเพราะเราไม่เป็นเสื้อทีมนะพอไม่เป็นเสื้อทีมเนี่ยมันดูเวลาเราไปไหนครับความหลักความสามัคคีเนี่ยมันไม่ค่อยมี นะครับมันดูต่างคนต่างไปกันแต่ว่าพอใส่เสื้อทีมเนี่ยมันเล่เป็นกลมเป็นเกลียวนะครับมันมีความหลักความสามัคคีก็จะตั้งเสื้อทีม เสื้อทีมแต่เล็กนะครับว่าอีซื้อแบบ นุ่ง เสื้อขาวเหมือนนักเรียน ถึงไปคว้างหลายๆคนเพราะว่านะไปฟังผู้รักผู้ใหญ่เพราะว่ารุ่นนี้ใส่ชุดนักเรียนเลยไม่บายนะ <laughs> เราก็เล่นนะไม่ค่อยสบายเลยนะมันเด็กไม่ค่อยนะถึงเราเลยเราก็ว่าจริงนะครับนะเราก็ว่าจริงเราผู้สูงอายุเลยไปตามยุคไม่ได้นะครับอันนี้ครับพี่จอยน้องจอยน้องจอยครับนะ พี่น้องเป้ครับนะ <laughs> นะครับวันนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวผมก็ นะครับต้อนรับ ผู้มีพระคุณนะครับนะเราไม่เรียกผู้สูงอายุนะเราจะเรียกว่าผู้มีพระคุณจากเทศบาล นคร สงขลานะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้ง วันนี้นะครับคณะที่มาต้อนรับเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับท่านแรกครับคือท่านดร.สมมาตรแก้วมณีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำแดง อันนี้ผู้ก่อตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลลำแดงนะครับท่านที่สองครับท่านธนงนุสวัสดิ์ ประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลลำแดงและก็เป็นอดีตกำนันตำบลลำแดงพอแกหมดวาระนะครับแกก็เข้ามารับนะครับตำแหน่งประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลลำแดงและก็ท่านที่สามกับท่านอัญชนกภูสิกพันธ์อันนี้ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลำแดงนะครับท่านต่อไปกับท่านปัชรินทร์เรนุพันธ์นะครับอันนี้เป็นพยาบาลวิชาชีพของ รพสตนะครับลำแดงและก็นูพิเชษนะครับอภิเชษเป็นหลักอันนี้เป็นผู้ช่วยเหลือโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลลำแดงอันนี้ท่านครับท่านลุงพรางมาเดือนะครับอันนี้ผู้รักผู้ใหญ่นะครับท่านเนี่ยอายุมากที่สุดแล้วนะครับ นี่ผมดูหน้าเดียวนี้ หน้าว่าคงจะไม่80นะใครว่า80ครับ นะ83ลุงปากกี่ปีครับ85 85นะครับ85ปีครับ อ๋อ85ปีท่านเนี่ยวิ่งครับออกกำลังกายทุกเช้าทุกเช้าครับไปออกกำลังกายที่อบตวิ่งตามยามนุนนะครับก็ถือว่าท่านเนี่ยเป็นก็แล้วเป็นบุคคลต้นแบบในการรักษาเรื่องสุขภาพวันก่อนเนี่ยพาไปประกวดนะครับผู้สูงอายุดีเด่นในของจังหวัดสงขลาได้ที่สองนะครับที่ล่าสุดนะครับนั้น นะครับแล้วก็เทศบาลนครสงขลานะครับคงจะได้สิ่งดีๆจาก โรงเรียนผู้สูงอายุของอบตลำแดงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมาแล้วนะครับของเราเนี่ยเด่นหนึ่งกับเรื่องการออกกำลังกาย เรื่องการล่ำนะครับแต่เดี๋ยวเนี่ยผมจะมีการแสดงหนึ่งชุด ให้ทุกคนได้ชมนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น พี่จอยพูดได้ก่อนไหมนิด เอาเลยครับนะเดี๋ยวก็เชิญท่านนายกครับท่านนายกดร.สมมาตรแก้วมณีนายกอบต.ลำแดงครับพบปะพูดคุยกับผู้เข้าร่วมโครงการนี้
ครับ น้องคงไม่มีน้องเป้นะ ปีนะครับนานา นะครับผมก็อายุไม่มากที่ครับ เกิด5 507นะครับตอนนี้51ปี นะครับ พอเห็นหนังสือนะครับจากปีวันชัยนะครับนะปีวันชัยนี่เป็นปีใจของผมนะครับนะฝากความคิดถึงกันนะครับท่านนายกวันชัยนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ท่าน ไม่อยากพูดเรื่องอายุตรงนี้มาได้เลยนะครับ พูดพระคุณนะครับมาเยี่ยมลำแดงนะครับผมเองนะครับมีนโยบายกับผู้สูงอายุนี้ แข็งแรงกับมั่นคง พอประมาณนะครับจะจัดให้ทุกปีโดยมีน้องเจนพงศ์บริสุทธิ์นะครับนักพัฒนาชุมชนนะครับนะ น้องแอน นี่เป็นคนเก่งเป็นคิงแมนกับที่ทำแทนผมได้ทุกอย่างนะครับนะ ผมเองนั้นทีนี้เราเปิดเรียนวันอาทิตย์9 โมงนะครับจนถึงเที่ยงนะครับนะ รายละเอียดเดี๋ยวน้องแอนบอกไปแล้วนะครับว่าเราทำเพื่ออะไรนะครับนะผมไม่รู้นะครับบางคนอยู่ในบ้าน ลูกๆในยุมันเล่นตัวรับแม่นนะพี่นะติ๊กตอกมันอะไรมันไม่สนใจหรอกครับ มีนะครับเห็นว่าแม่นางอยู่มาอายุ85 ปี 80 ปี เหลือเราอยากทำงานไปหุงข้าวให้มากนะครับ แม่อดข้าวอยู่ นี่เรื่องจริงครับในลำแดงนี่มี แต่เราไม่สามารถไปว่าเขาได้นะพี่นะเพราะว่าเป็นความชอบ เด็กเดี๋ยวนี้นะครับผู้มีพระคุณเขาไม่รู้เลยมันคือ นะครับเพราะว่าสื่อต่างๆที่เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวลามเขาเป็นสมองเขาเนี่ยมันมาก จนลืมผู้สูงอายุว่าเขาง้อนผือนะครับ โดดเดียวเดียวได้พันผือนะครับ ผมเลยว่าน้องแอนพันผือทำทุกปี แล้วก็โชคดีนะครับได้ปีกำนันนะครับมาช่วย เป็นประธานนะครับไปดูแล ผมมาดูแลกันแต่ผมมันนานยุ่งครับนะแต่ตอนเดียวเขายุ่งจังหวัดลาวนะครับช่วงบ่ายโมงนะครับ ช่วงมีตายนะพี่ช่วงยาไม่ต้องเรียนนะ โอ้แต่ผู้ว่ามั่งเลยนะครับนะก็ทุกท่านเป็นกันเองนะครับทีนี้ถึงไม่ใช่วันนี้นะครับนะช่วงเปิดโรงเรียนเลยมาได้นะครับมาเที่ยวกันเบอร์อบต.ลำแดงยินดีต้อนรับนะครับห้องประชุมเรามีกว้างๆนะครับยินดีต้อนรับกันเบอร์ติดต่อโรงเรียนนะครับนะอย่าเกรงใจ พอผมเรียนไหนก็ตักนะครับเจ้าลูกหลานเหมือนกันนะครับผมมาโตตรงกลางกับโตจากนนทยานะครับนะ เรียนเทคนิคกันใหญ่กันอยู่นั้น อยู่เป็น10 ปีเหมือนกันครับ บ้านเรามันเก กับโรงกลางนะครับนะพี่เราก็เป็น พ่อของร้านราชการคนกลางกับ จีราบ้าแก้วมณีนะครับนะจีพี่เราผม นะครับที่ไปแล้วนะครับเป็นมะเร็ง ได้ปีแล้วครับ ก็ เห็นแล้วบาดใจนะครับ บาดใจเตมาให้เกียรติมาเพื่อเป็นการให้เกียรติกับชาวตำบลลำแดงนะครับผู้สูงอายุเราก็คงบาดใจนะครับเตมาแล้วแต่รู้สึกว่า อ่อนอารมณ์ไม่ไปนู้น อ่อนของเรานะ บิดานี่มากับบิดานะครับหม้อเตี๋ยวนะครับหมอก็ช่วยเราจะร่วมพลังนะครับช่วยผู้สูงอายุ อย่าให้ซึมเศร้านะครับอย่าให้เดี๋ยวอยู่โดดเดี่ยว มันลำเลียงมีคนนะครับ ยกตัวอย่างนะแกไม่ไก่กอบไก่เพราะว่าไม่ไก่กอบเสื้อคนแก่ ไม่ใช่คนไม่ดีนะครับแกคนดีมาผมมาเช็ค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  ก็หน่วยงานไปหลับตาก็มาที่มาเรียนครับแกกลายเป็นคนเรื่องกันเลย ยิ้มจับได้อยู่ในสังคมได้บ่ายๆครับลำเลียงนะครับนะ ที่เราเป็นหนึ่ง เราต้องเที่ยวไม่มา วันนี้ผมไม่เจอร่ำเรารักเราไม่มา ผมไม่เอ่ยตำบลนะครับนะ190ผมจะแรงเทศบาลนะครับนะถ้าเทศบาลการนี้111อบตนะครับ อบตนี่ก็สร้างสองอบตนะครับ92อบต ถึงผู้สูงอายุนะครับทำยากครับนะเพราะว่าอ่างงูอ่างนี่ไม่ก็มาแต่ลำแดงนี่สมัครนะครับ ชุดตาเดงนะครับอันนั้นมันว่าเดี๋ยวไปลำได้ผู้สูงอายุเองครับเห็นฟ้าฟ้าวันนี้ครับจะได้เจอหน้าชูตา นี่คือความสำคัญนะครับแต่วันนี้ก็ต้อนรับนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆน้องผมมาเลยนะ นานานะครับปลานี่เดี๋ยวลำแดงนะครับว่างก็มาเที่ยวนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ลืมเลยหลักทุกคนครับ
ลืมบอกกันครับนะท่านนายกเนี่ยวันก่อนไปประกวดร้องเพลงนะครับที่งานกาชาด นะครับได้ รองชนะเลิศอันดับ2ได้ที่3นะครับนะไม่ธรรมดาตรงนี้ สมมติว่ามีใครบ้างครับเล่น TikTok ไหมครับ ใครเล่น TikTok บ้างยกมือที่ครับ TikTok นะประมาณ5 โมงเย็นนะครับจนถึง2 ทุ่มนะครับเปิดไปได้ที่ช่องอะไรนายกมาศ สมมาตรจบนะครับนะจะไปเจอท่านนายกครับแกจะได้สดทุกวันนะครับอันนี้อาชีพเสริมเนี่ย <laughs> นะครับท่านนายกนะครับท่านเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับท่านมีนโยบายว่า ท่านเนี่ยดูแลเรื่องงานสาธารณูปโภคนะครับน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก แต่ว่าน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกนะครับแต่ว่าผู้สูงอายุตำบลลำแดง ติดบ้านติดเตียงซะส่วนใหญ่ มันก็ไปเกิดประโยชน์อะไร ฉะนั้นเนี่ยเมื่อน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกแล้วคนต้องสุขภาพดีกันสุขภาพกายสุขภาพจิตต้องดีฉะนั้นจึง ท่านก็ดีเริ่มนะครับคิดว่าปันเพอก็ต้องทำโรงเรียนผู้สูงอายุดึงผู้สูงอายุออกมานะครับย้ายเขาติดบ้านติดเตียงเมื่อถ้าเขาติดบ้านติดเตียงเนี่ยผลที่ตามมามันก็มากมายหลายประการนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนายกด้วย ท่านต่อไปครับท่านก็เป็น คนสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับท่านเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุ โรงเรียนผู้สูงอายุครับเราได้รับงบประมาณนะครับงบประมาณเนี่ยจาก ชมรมผู้สูงอายุตำบลลำแดงองค์กรสาธารณประโยชน์นะครับชมรมผู้สูงอายุตำบลลำแดงเนี่ยเขียนโครงการนะครับโรงเรียนผู้สูงอายุทุกๆปีเพื่อให้มีโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านธนงนุสวัสดิ์กำนันตำบลลำแดงและก็ประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลลำแดงครับอดีตกำนันนะครับนะอดีตกำนัน
ครับก็สวัสดี และก็ยินดีต้อนรับ ต้องเรียนว่าหลายๆผู้มีพระคุณ ผมอยากจะเรียกว่าผู้มีประสบการณ์ นะผมถือว่า ไม่อยากให้เรียกว่าผู้สูงอายุพอคนมันเรียกว่าผู้สูงอายุเนี่ยมันทำให้จิตใจ มันเหี่ยวเลย ถึงวันนี้มาพอมาเล่ตรงนี้ หน้าตา แจ่มใส ทุกๆคนเลย เล่เหมือนกับว่า ยังไม่เป็น ผู้สูงวัยตรงนี้นะอายุน่าจะไม่ถึง60ถ้าเรามองวันนี้นะ ผมว่า วันนี้ก็ มีความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้มี การต้อนรับของชมรมผู้สูงอายุ เทศบาลนคร สงขลา ถือว่าวันนี้คือเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเพราะว่าลำแดงของเราเนี่ย มันเป็นตำบลเล็กๆเรามีประชากรเพียง 2,000 กว่าคน ถึงถ้าว่าเราไปเปรียบเทียบกับ นครสงขลาเนี่ยตรงนี้คือมันไม่ได้นะ คือประสบการณ์อะไรต่างๆตรงนี้ความเป็นอยู่หรือว่าด้านการสังคมอะไรตรงนี้คือผมมองว่า ทางสงขลาเขาหลากหลายว่าของตำบลลำแดง ลำแดงของเรานี่คือเรามี7หมู่บ้าน ทีนี้ ใน7หมู่บ้านเนี่ยเรามีคณะกรรมการของแต่ละหมู่บ้าน เราให้มีกรรมการในการที่ว่าดูแลผู้สูงอายุ ผมเองก็เพราะว่าพอเกษียณจากกำนันก็เข้ามาอยู่ตรงนี้เพราะสาเหตุอะไรที่ว่าผมได้เข้ามาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเราเป็นผู้นำมาก่อนก็เห็นความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องในชุมชนตรงนี้ ก็ปรากฏว่าบางคนเป็นโรคซึมเศร้า อยู่กับบ้านติดกับบ้านเพราะฉะนั้นผมก็ต้องมาคิดตอนในการที่เราเป็นผู้นำตรงนี้มาแล้ว ผมก็ได้ มาคุยกับน้องแอนแล้วก็มาคุยกับพ่อแพรวและหลายๆถามทางนายก ในการขับเคลื่อนตรงนี้ว่าเราอีทำผือตรงนี้เพราะว่าผู้สูงอายุของเราเนี่ยเขามี3ประเภท ประเภทติดสังคมประเภทติดบ้านแล้วก็ประเภทติดเตียง เพราะฉะนั้นคนที่ว่าติดสังคมตรงนี้คือเราไม่เป็นห่วงแต่เราเป็นห่วงคือผู้สูงอายุที่ติดบ้านที่ไม่ยอมออกจากบ้านและที่ติดเตียงตรงนี้เราให้การดูแลเราให้การเราก็มีการที่มา ในโรงเรียนผู้สูงอายุของเรา เพราะถ้าไม่มี แกนหลักตรงนี้ไม่มีผู้นำตรงนี้ผมก็เชื่อเหลือเกินว่า หลักเรียนผู้สูงอายุของเรา มันก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นผมถือว่าลำแดงของเราก็โชคดีเหมือนกันที่ว่าเรามีบุคลากร เรามีบุคคลที่ มานำลงมาขับเคลื่อนตรงนี้ ได้เยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะผมเชื่อเหลือเกินว่าทาง ชมรมผู้สูงอายุของสงขลาเนี่ยมีอะไรดีๆที่จะมาแนะนำที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชมรมผู้สูงอายุของตำบลลำแดง เพราะฉะนั้น ผมหวังเหลือเกินว่า เรา ตั้งสองชมรมนะต่อไปเรามีโอกาสดีๆเราอาจจะว่า ผมจะเอาของชมรม โรงเรียนของผู้สูงอายุของตำบลลำแดงเนี่ยไปเยี่ยมชมรมผู้สูงอายุของนครสงขลา เพราะว่าเราเป็นเครือข่ายเราเป็นพี่เป็นน้องกัน ในการขับเคลื่อนตรงนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ทางชมรมผู้สูงอายุตำบลลำแดง ได้ต้อนรับ ชมรมผู้สูงอายุของนคร สงขลา เพราะฉะนั้นขอให้ท่านอยากรู้อะไรประเดี๋ยวสอบถามได้เรามาเรียนรู้กันตรงนี้ได้ ผมก็ขอให้ทุกท่าน จงมีความสุขในการที่มาเยี่ยมตำบลลำแดงที่จริงตำบลลำแดงของเรานี่ สมัยก่อนนี่เรามี ไอ้ตุงปอเทืองเสียดาย การท่องเที่ยวของลำแดงนี่สุดยอด นะแต่ตอนนี้เราก็ยังมีเป็นลานปอเทืองเป็นลานปอเทืองแต่ว่า ช่วงนี้มันหมดไปแล้ว มันลอยหมดแล้ว นะคือเนี่ยนี่คือลำแดงเรามีจุดเด่นเรามีจุดขาย อาหารก็อร่อยนะลำแดงนะ ครัววัวนุช ครัววัวนุชเคย นะคิดว่าทุกท่านเคยได้กินตรงนี้นะ ลำแดงมีของดีเยอะ นะ มีมากเลย เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกท่านนะขอให้ทุกท่านจงมีความสุขจงมีความสนุกนะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันผมก็ขอจบแค่นี้ก่อนขอสวัสดีทุกๆคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับท่านธนงหนูสวัสดิ์นะครับประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลลำแดงเหมือนที่ท่านพูดว่าเมื่อกี้ครับลำแดงกับเทศบาลนครสงขลาตอนนี้เราเป็นน้องกันแล้วนะ ปีหน้าเดี๋ยวไป เพราะรถลาดเรา <laughs> นะครับเดี๋ยวท่านต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านอัญชนกมุสิกพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลำแดงครับ ผู้กล่าวร่วมกิจกรรมวันนี้ครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ขอสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องของ อย่าเรียกผู้สูงอายุเลยนะรับฟังเดี๋ยวไม่ค่อยไม่พูดอะไรนะค่ะก็ขอต้อนรับนะคะทีมของชมรมผู้สูงอายุของเทศบาลนครสงขลานะคะ ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแต่ว่าทางลำแดงเนี่ยได้มีโอกาสได้ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเรามาถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะคะถ้าทางลำแดงมีอะไรดีๆก็พวกเราก็เก็บไปใช้ได้ถ้าทางเทศบาลนครสงขลามีอะไรดีๆก็แนะนำทางลำแดงได้นะคะก็ ยินดีจะ เอามาปนเปผสมผสานกันได้นะคะซึ่งต่างสองเองเนี่ยคิดว่าแต่ละทีเนี่ยคือจะมีของดีเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะในส่วนของตำบลลำแดงเนี่ยค่ะข้อมูลของตำบลลำแดงตอนนี้ก็คือผู้สูงอายุของเราอยู่ที่ประมาณ600กว่าคนนะคะก็คิดถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็คือ20กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะก็ถ้าว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นผู้สูงอายุเต็มรูปแบบแล้วนะคะของเทศบาลนครสงขลานี่กี่เปอร์เซ็นต์ได้คะประมาณ เยอะไหมถึง20%ไหมคะ ไม่ถึงใช่ไหมหรือว่ากว่านะคะพอส่วนมากตอนนี้ การที่ว่ามีผู้สูงอายุเยอะเนี่ยค่ะ แสดงให้เห็นถึงการทางการสาธารณสุขนะคะว่าเรามีการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุได้ดีมากนะคะเราก็ต้องโยสาธารณสุขเรานะนะคะถ้าตัวเราดูแลตัวเองดีมาแต่ตอนเนี้ยค่ะก็ทำให้สุขภาพเราเนี่ย ยืนยาวเองเนี่ยเราจะมีผู้ที่ว่า ต้องช่วยเหลือต้องได้ไม่เพื่อนเราทำอะไรแค่นั้นเองนะคะก็ถือว่าโชคดีของตำบลลำแดงนะคะเรามีเครือข่ายเรามี ผู้ช่วยดูแลเรามี CM มี CG ช่วยดูแลตลอดนะคะแล้วก็โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเทศบาลนครสงขลาก็ควรจะมีต่อเนื่องไปนะคะเพื่อเป็นการช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดีนะคะก็จากวันนี้นะคะก็มันคือมีอะไรจะได้พูดคุยกันนะคะได้แลกเปลี่ยนกันนะคะจริงๆแล้วนะคะก็เข้าถึงวัยผู้สูงอายุเลยด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ กันยานี้จะเกษียณแล้วค่ะกันยานี้จะเกษียณค่ะจริงๆแล้วไม่ใช่60นะคะเข้า61นะคะเพราะว่าเป็นคนเกิดเดือนตุลาค่ะก็ตุลานี้จะครบ61ปี อย่างสวยวิ่งเลยขอบคุณค่ะขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ อย่างเช้าอยู่เลยขอบคุณมากหน้ามาไม่ใส่แหวนดีมากๆต้องใส่แหวนเลยก่อนวะ ค่ะจริงๆแล้วนะคะแต่เป็นคนดูแลตัวเองถ้ามา เริ่มออกกำลังกายจริงจังตั้งแต่อายุ35 ปีจนบัดนี้ค่ะก็คือยังมีการวิ่งแข่งวิ่งไล่ยังได้ช่วยได้เห็นอยู่เลยนะคะก็คืออยากให้ทุกคนมาดูแลตัวเองนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วแต่ว่าไม่อยากให้เป็นภาระลูกหลานเพราะว่าหนึ่ง ลูกอยู่กรุงเทพสองคนอยู่สองคนตายายเพราะนั้นถ้าว่านอนหลบติดเตียงก็ไม่รู้ใครดูแลนะคะเพราะนั้นเราพยายามยืดอายุตัวเองให้อายุแข็งแรงที่สุดนะคะการติดเตียงติดเตียงคือทุกคนต้องติดอยู่แล้วเพราะว่าขอให้เป็นระยะเนี่ยค่ะควรจะเป็นต้นแบบในการดูแลสุขภาพนะคะ ถ้ามาแต่มีปัญหามาก็ ไขมันนะคะไขมันก็ยังมีก็มันเป็นส่วนแต่ว่าร่างกายเราผลิตขึ้นมาเองแต่ว่าในเรื่องการควบคุมอาหารเราก็ต้องควบคุมดูแลต้องเลือกค่ะการกินนี่คือไว้เนี่ยไอ้ คือเราจะเน้นร้อยไม่ได้แล้วร้อยไว้สำหรับต่ำว่า30 ปี <laughs> ตอนนี้กินเพื่ออยู่นะคะไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะคะอันสรุปง่ายๆตรงนั้นนะคะเพราะนั้นแต่ว่าวันนี้ที่แรกแล้วทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะไม่มีใครอ้วน คนพร้อมถือว่าโชคดีนะคะแต่ไม่ใช่ว่าพ่อหมาก็ถือว่าทุกคนสมบูรณ์นะคะมีร่างกายที่ดูแลแล้วสบายหูสบายตานะคะทุกคนไม่ว่าทางของลำแดงของนครสงขลาก็สุขภาพแลโดยรวมก็คือถือว่าสุขภาพผ่านเกณฑ์นะคะก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านอีกทีนึงนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ